สวัสดีครับเพื่อนๆและท่านผู้ชมนะครับ วันนี้มีเวลามาถ่ายคลิปให้เพื่อนๆชมอีกสักนิดนึงนะครับ มาวันนี้จะพามาชมฝรั่งหงเป่าสือนะครับ ที่สวนแปลงนี้นะครับ สวนแปลงนี้ก็ยังไม่ถึงร้อยต้นนะครับ ก็ขยายไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับแปลงนี้นะครับ ฝรั่งหงเป่าสือทำแบบไหนทำอย่างไรให้ออกดอกติดลูกดกครับ ท่านผู้ชมที่ชมคลิปผมประจำจะรู้นะครับ ว่าผมทำวิธีไหนนะครับ ฝรั่งหงเป่าสือครับ ต้น อายุหนึ่งปีนะครับหนึ่งปีกว่าๆเราก็ปล่อยให้ติดลูกได้เลยครับ พอปล่อย ให้ติดลูกนะครับรับรองว่า จะติดลูกดกมากครับ ไม่มีสลัดลูกทิ้งนะครับแต่ ฝรั่งไม่มีสลัดลูกทิ้งก็ต้องถึง ธาตุอาหาร ปุ๋ยพวกนี้จะต้องถึงเขานะครับ ฝรั่งเราถึงจะ ออกติดลูกดกครับ ที่สวนผมผมก็จะนี่ครับ ผมก็จะทำคลังปุ๋ยนะครับคลังปุ๋ยระหว่างกลางต้นนะครับ ต้นนู้นกับต้นนี้นะครับ เห็นไหมครับจะเป็นคลังปุ๋ยตรงกลางนะครับ ตรงนี้ก็จะมี ข้างล่างนี่ครับก็จะมี นี่ครับ ข้างล่างนี้ก็จะมี นี่เห็นไหมครับ นี่ ล่างนี้ก็จะมีเห็นเห็นรากฝรั่งไหมครับนี่รากฝรั่งก็มีอยู่ตรงนี้ นี่ ข้างล่างเป็น แกบนะครับแกบขี้ไก่แล้วก็ ข้างบนนี้จะเป็นขี้งัวนะครับ นี่รากเขาเยอะแยะนะครับ แล้วก็จะ นำใบกัมปู นะครับ อันดับหนึ่งของใบแล้วครับใบกัมปูนะครับ ใบกัมปูก็จะมีอะไรนะครับ พวกน้ำตาลนะครับ พวกใบกัมปูนะครับ พวกนี้ก็จะมีน้ำตาล ฝรั่งเราได้ <coughs> สารอาหารพวกนี้ไปรสชาติก็จะดีนะครับหอมหวานกรอบ นะครับ นี่มะละกอแก้วกลางดงครับ ให้ชมนิดนึงนะครับมะละกอแก้วกลางดง ทดลองปลูกครับ อนาคตข้างหน้าก็อาจจะปลูกขายกันนะครับ มาเข้าเรื่องกันครับ ฝรั่ง หงเป่าสือ ติดเป็นร้อยๆลูกเลยครับต้นหนึ่งต้องตัดทิ้งนะครับต้นหนึ่ง ไว้ พอประมาณพอนะครับไว้พอประมาณพอ ถ้าเราไว้เยอะแล้วลูกก็จะไม่โตนะครับ อันนี้ยังไม่แก่นะครับ ยังไม่แก่ไหนลองแกะให้ดูนะครับแกะให้ดู ยังไม่แก่จัดนะครับ นี่ครับนี่ยังไม่แก่นะครับ อย่างนี้ต้องรออีก หลายวันอยู่นะครับ ประมาณอีกหนึ่งอาทิตย์ ก็จะแก่จัดนะครับ ไปดูด้านในมั่งครับดูด้านในครับ ด้านใน ด้านในด้านด้านนู้นนะครับ อ่ะส่วนตรงนี้ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นใบ ผูกระจงครับ ผูกระจง แล้วก็เศษไม้ใบหญ้าครับ หามาโปะๆไว้ด้านบนนะครับเพราะข้างล่างเรา จะมีคลังปุ๋ยอยู่แล้วหาเศษไม้ใบหญ้ามาครับโปะไว้ ดูตัวนี้มั่งครับตัวนี้ ก็พอประมาณนะครับประมาณสี่สิบกว่าลูกเลยครับ ที่ห่อไว้นะครับ ดูลูกครับ ไม่มีตากล้องนะครับต้องแกะมือเดียว ขออภัยนะครับ นี่ครับฝรั่งดูยังไง ว่า เขาแก่ไม่แก่ อันนี้เริ่มจะแก่จัดแล้วนะครับนี่ครับ เริ่ม ผิวจะออกขรุขระนะครับ ผิวจะไม่ออกขรุขระอย่างนี้ นี่ ออกขรุขระ อย่างนี้จะ กรอบแล้วก็หวานแล้วก็หอมนะครับ หกสิบต้นนะครับ แปลงนี้ครับหกสิบต้น หกสิบต้นก็ ลูกค้าผมก็ สั่งตลอดเวลานะครับสำหรับลูกค้าของผม ก็ผมก็ขอขอบคุณนะครับ ลูกค้าที่สั่งจอง นะครับ เพื่อนๆ ที่คอมเมนต์มา ปลูกฝรั่งแล้วฝรั่ง สลัดลูกทิ้ง วิธีทำง่ายๆนะครับวิธีทำง่ายๆหนึ่งฝรั่งหงเป่าสือ ทำไมถึงสลัดลูกทิ้งครับ สาเหตุหนึ่งก็ ธาตุอาหารไม่พอนะครับสอง ปุ๋ย ปุ๋ย ต้องใส่มากๆนะครับปุ๋ย โดยเฉพาะปุ๋ยคอกนี้ฝรั่งหงเป่าสือนี่ชอบมากครับ จะเป็นขี้ไก่ขี้งัวนะครับ ใบไม้ พวกนี้ ฝรั่งหงเป่าสือจะชอบมาก ใส่แล้วเขาก็จะงามจะออกดอก ติดลูกทั้งปีครับ นี่ไอ้ที่ห่อก็มีครับไอ้ที่ ออกดอก กำลังจะติดใหม่ก็มีนะครับ ไอ้ที่ยังไม่ห่อก็ มันมีเป็นรุ่นๆนะครับหลายรุ่นนะครับ ส่วนมากผมก็จะต้องตัดทิ้ง เอาไว้น้อยๆครับ พอ ต้นแม่เขาเลี้ยงลูกไหวนะครับ เอาไว้เยอะ ฝรั่งก็จะ รสชาติจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ลูกก็จะไม่ ได้มาตรฐานนะครับฝรั่งหงเป่าสือนะครับรู้วิธีปลูกรู้วิธีทำทำยังไงให้ เขาออกดอกติดลูกดกไม่ยากครับง่ายๆครับ เพื่อนๆที่ติดตามผมประจำดูคลิปผมก็จะรู้นะครับว่าผมทำแบบไหนนะครับ ง่ายๆครับ เกษตรอินทรีย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับไม่มีใช้ยานะครับสำหรับสวนผมนะครับ ผมจะ ปล่อยแบบธรรมชาติสวนผมเห็นไหมครับจะไม่มีหญ้าไม่มีอะไรเลยนะครับ ผมจะใช้จอบดายจนหมดครับ ดายออกเกิดมาผมก็จะดาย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 จนไม่ไม่มีหญ้าสักต้นครับ วันนี้ผม Samart Jukunthod ก็ขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้นะครับถ้าท่านผู้ชมชมแล้วเห็นว่ามีประโยชน์ก็ช่วยกดแชร์กดไลค์กดติดตามและกดรูปกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมอัปโหลดลงใน YouTube สำหรับวันนี้ผม Samart Jukunthod สวัสดีครับ